สวัสดี FC ทุกๆคนมา วันนี้มาตามลาวสามัคคีมัดรวมเนาะ ลาวสามัคคีมัดรวม ว่านเป็นเนาะมันกันบ่ว่าน สบมันกันบ่ ลาวสามัคคีว่านถูกบ่ FC เฮ็ดจะเบิ่งก็เบิ่งเฮ็ดว่าจะ บ่ได้อันนี้เนาะ บ่ได้เข้าเบิ่ง เฮ็ดแล้วถูกไม่ถูกไม่รู้แต่ว่ามาเฮ็ดปุ๊บ ลงให้ FC ปั๊บเลยนี่ ลงให้ FC ต่อเลย เอาเข้ามาได้ FC เด้อ จด เอาสิ ไว้ละ FC เฮาได้โชคมานำกันทุกคนเนาะ เฮงๆปังๆเด้อ วันนี้เฮาไว้ ที่0กับ3เนาะวิ่งรูด ลาวสามัคคีมัดรวมว่าล่ะ นี่ลาวเฉพาะกิจ ลาวสามัคคี VIP ลาว VIP ลาวสตาร์ VIP เนาะ มัดรวมกระถูกกันได้นี่หลายตัวอยู่ดอกว่านี่นะครับแม่นเนาะ ที่เฮาเข้าไปเอาไปเล่นไปลงทุนก็สิได้เนาะ เอามาตามต่อ ของวันนี้วันที่6สิงหา ที่โศกมานำกันเนาะ เอาไว้ดูในที่เราจะไปเสีย3นาทีเนาะ สิลงไว้ แคปหน้าจอได้ FC เด้อ แคปหน้าจอไว้เด้อ FC ก็ผมมักบ่ชอบก็เอาไปลงทุนบ่มักบ่ชอบก็ ถอยไปห่างๆเนาะ เอาเฮ็ดขึ้นมาก็คือว่า เป็นแนวทางเนาะ FC เป็นแนวทางเท่านั้น ไม่รู้ว่าหวยจะออกตัวไหน ไม่มีใครรู้ ให้ FC เราจง ใช้วิจารณญาณในการรับชมเลยสิ รับชมรับฟัง ให้ขึ้นมาให้เป็นแนวทางเนาะ ขอให้เที่ยวโชคดีทุกคน สวัสดีครับผม